สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูติ๋มมาที่บ้านร้องเพลงบ้านพลุนะคะ เป็นสถานที่ร้องเพลงเป็นที่มาประจำค่ะเอ่อเพราะว่า มาแล้วมีแต่ความสุข และวันนี้มีมีสิ่งที่จะมาบอกกล่าวประชาชนชาวไทยด้วยนะคะ บริษัทโดรนบอดหาดใหญ่นะคะ ที่หาดใหญ่นะคะเป็นบริษัทของดรเพน ลูกสาวของคุณแม่ติ๋มมี่เองแหละค่ะ แล้ววันนี้ก็ได้มาที่บ้านร้องเพลงแล้วก็จะขอบอกกล่าวซะเลยว่าบริษัทโดรนบอดแท็กนะคะ ได้รับเกียรติเป็นตัวแทน ให้เด็กไปประกวดโดรนบอทในนามประเทศไทยที่ประเทศเกาหลีนะคะ ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสอง พฤษภาคมค่ะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะขอเรียนเชิญนะคะ แล้วก็ขอให้ปวงชนปวงชนชาวไทยเรานะคะ ช่วยส่งใจส่งกำลังใจ ส่งกำลังใจกำลังกายไปลุ้น เด็กไทยเราของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ ขอบคุณน้องวิวีเจ้าของบ้านร้องเพลงนะคะ ที่บ้านครูที่อำนวยความสะดวกให้คุณแม่ของดรทัศราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ